โอเค ได้เวลากาชาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปเล่นใน mission นะ ก็ตอนนี้มีอยู่ 100 ใบทองแล้ว มีงบกดอยู่ 200 แต่ว่าเราจะกดแค่100เดียวพอ มาเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้น เบรกที่ 200 ไม่ได้ก็แลกนะครับ ไปเลย จบไวตั้งแต่ multi แรก ไปเลย ง่ายไปไอ้หนุ่ม มา multi ที่ 2 จบเลยแล้วกัน โอ้ น้องต่ายดำเยี่ยมมากเลย เฮ้ย ติดแล้ว วิ่งไปเลย เอาไม่ใช่ ไป สี่ห้าอันนี้ห้าละปึ๊บทองเยอะมาก แต่ไม่มีหน้าตู้สักที โอ้ double ทองอิลิเชียนคุณตำรวจไม่ใส่แว่น ไป โอ้โห ตำรวจกับโจรมาพร้อมกันเลย ทองเยอะ แต่ไม่หน้าตู้สักที ฮึมทองมา เฮ้ย double ทอง เอ้า ขึ้น intro อย่างงี้คนใหม่ดิ โอเคมาแล้ว ไม่ต้องแลกนะครับ โอ้ยช็อตช็อตช็อตเฮ้ย double โทนี่เอ้ยไม่ใช่โทนี่ Elegg ดับเบิ้ล Elegg เฉยเลยฮ่าฮ่า